สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ปั่นจะพามารีวิวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนั่นเองนะคะ ก็คือจะมี คันแรกเลยนะคะ หัว UD นะคะ 390 แรงม้า มีเข้ามาเพิ่ม1หัวนะลูกค้า รถปี 64 นั่นเองนะคะ แล้วก็เราจะมีหางตอนนี้ที่เรามีก็คือจะมีพื้นเรียบ ของยี่ห้อพนัสนะคะ เป็น แบบใหม่เลย
รุ่นใหม่ใช่แล้วครับ
รุ่นใหม่เลย
แล้วก็หางกล้างนับ3หาง
ใช่แล้วนะคะ
มาใหม่สดๆร้อนๆมาทั้งหมดนี้เลยเดี๋ยว
ใช่
พารีวิวให้ดูนี่ยังไม่ล้างเลยนะเนี่ยปล่อยแบบนี้ก่อน นะครับ
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะขอรีวิวแบบเดิมๆแบบ สภาพอย่างนี้ไปก่อน
อันนี้ยังไม่หมดนะยังด้านในกำลังล้างอยู่พ่วงแม่ลูก
ใช่
ที่มาใหม่ นะครับ
อะคันแรกเลยนะคะ ตัวหัว UD ค่ะรถปี 64 นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ 1,550,000 บาทนั่นเองค่ะลูกค้าราคาไม่แรง ไม่แรงเลย
รถ 210,000 กิโลเป็น่รถวิ่งน้ำมันด้วยเห็นไหมกันชนขาวแด่งนะรถวิ่งวัตถุไฟ
ใช ใช ราคานี้ เฮียเขาให้ ยางใหม่10เส้นนะคะราคา
ว้าว
1,550,000 บาทเป็นราคาเปลี่ยนยางใหม่ให้10เส้นเลยนะคะแล้วก็
เก็บงานเนาะ
งบในการออกใช่งบในการออกเนี่ยดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 100,000 บาทใช้ 200,000 บาทพร้อมประกันได้เลยส่งค่างวด60งวด 33,000 เบาๆไม่แรงมาก
33,000 ครับตัวนี้มันเป็นเพลาเดียวนะ GDE เนี่ย390เป็นเพลาเดียว นะครับใช่เป็น GDE นะครับนี่ สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมาเก็บงานที่กันชนนี่มันเป็นสติ๊กเกอร์นะเนี่ย
น่าจะสติ๊กเออใช่สติ๊กเกอร์ไง
เป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ตรงนี้เดี๋ยวเก็บให้แล้วก็ใส่ชายล่างเก็บงานให้นะ
ไม่ได้บอกได้ ก็มีเก็บตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้จะชอบ
อันนี้น่าเป็นรอยกระแทกนะเวลาโช้คมันยุบตัวให้ตัว
ใช่ใช่ มันชอบเป็นอยู่แล้วของ UD ชอบเป็น
นะครับ ดูแล้วข้างหน้าก็เดิมๆอยู่นะเดิมเลย เนี่ยสวยนะครับ กลับมาก็ ไปเอามาก็เติมน้ำมันอย่างเดียวนะ พ่วงแบตก็มาเลยนะ
ก็มีตรงนี้ที่มันมีรอย
บันไดว่าบันไดตรงนี้เก็บให้นะตรงนี้น่าจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับตรงนี้แล้วก็มี รอยบุบนี้นะ รอยบุบ ตรงนี้น่าจะได้เก็บให้แหละเก็บให้เคาะทำสีให้หน่อยนะครับตรงนี้แต่ว่าน่าจะไม่เก็บทั้งบานน่าเก็บเป็นสีเป็นจุดเอาแต่เสียดายของเดิม
เก็บเป็นจุดๆไป
ตรงนี้เป็นของเดิมเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมหมดเลยนะ UD ก็เป็นรถรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ราคาไม่แรงแล้วก็ มาทีไรก็ไปนะ
เร็ว
ไปเร็วเหมือนกัน
แล้วถ้าเป็นตัว390ก็ไปเร็วเลย
ใช่เพลาเดียวก็คนหาเยอะเหมือนกันนะ
นะ
น้ำหนักมันเบานะ เพลาเดียวนะครับสภาพสวย ก็มี เกียร์ฝากอยู่นะ เกียร์ฝากยังอยู่นะครับ ซุ้มล้อเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวใส่แบบ นี้ไปเลยนะเหมือนเขา
ใส่แบบของยูดีเดิมไปให้
เหมือนเดิมเหมือนของเดิมไป ตรงนี้นะ แผ่นท้ายก็เป็นไฟ ท้ายเดิมอยู่นะฝุ่นเดิมมีอยู่สภาพก็สวยเลยนะ ดูภายในนิดหนึ่งไหม
มันเพิ่งมาถึงเมื่อคืนเองนะ
ใช่ครับเนี่ยภาพดูสภาพ
คนล้างรถบอกว่าผมล้างไม่ทันพี่เข้ามาทีให้ผมล้างวันเดียว3 คัน 4 คันให้มันเสร็จเลยไม่ได้
<laughs> นี่ให้ดู
ตอนนี้เรากำลังเร่งล้างตัวพ่วงดำอยู่
ใช่ครับ
นะคะ
ดูภายในหน่อยตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะ ตัวนี้นะพอดีก็จับมารีวิวกันให้ดูกันเลย นะครับ
จริงๆแม่บ้านขึ้นไปแล้ว แต่ว่า ลงมาก่อน ขอรีวิวแป๊บนึง
<laughs> ใช่ครับนี่เบาะเดิมนะครับ เบาะสวยเลยภายในก็สวยนะ นี่ครับ
ขอดูไม้หน่อยครับ
ผมอะไรไม่ขาดนะครับ101 UD นะครับ นี่215,000 กิโลนะครับ นี่ ภายในก็สวยเลยนะครับ นี่คันนี้มีใบเป็นแทนด้วยเนี่ย อ๋อนี่รอบต่อไปเท่าไหร่ รอบไปบวกอีก45,000นะ ไหมนี่ จากอู่ใจเป็นรักพี่อดุลนะ เข้าสวิตมาอันนี้ นี่ซ้ายฝั่งสีเครื่องหนึ่ง ตอนมาก็มีไฟเครื่องไฟ ABS โชว์นะ ตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวตัวนี้เข้าศูนย์ให้ นะครับน่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ล้อนะครับ นี่นะ สวยนะไฟสวยๆเลย นี่ก็รื้อพื้นนะพอดีทำความสะอาด รื้อพื้นทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะสปาภายในใหม่หมดเลย ซ้ายฝั่งเสียงเครื่องเลย เอาแปมเล่ฟังหน่อย วันไม่ดำนะโอเค จับได้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่อไปเดี๋ยวเรามาเก็บให้อีกทีนะครับนี่พวก ขาบางโคนนี่พวกนี้เดี๋ยวทำเดิมให้นะครับ นะ นี่ ต่อไปเป็นหางนะหางพื้นเรียบตัวนี้ก็ หางรุ่นใหม่ของพนัสเลยนะ
ได้12ทวิตนะคะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ
ใช่ เพิ่งได้มาเป็นหางแรกด้วยนะ
ได้เข้ามาหางแรก 12ทวิตนะลูกค้า
ใช่ใช่ดูดิ สวยมากเลยนะคัสซีใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ
ใหญ่อย่างกับใหญ่อย่างกับหางก้างเลยนะเห็นไหม
แล้วก็
หางก้างเห็นไหมคัสซีใหญ่อะ รุ่นใหม่ เห็นบอกว่าน้ำหนักเบานะ
แต่เปลี่ยนพื้นมันจะบางกว่าไหม
พื้นบางใช่ไหม
พื้นบาง
ขอบนี่ด้วย นะ บางแต่ว่าน้ำหนักเบาแล้วก็น่าจะแข็งแรงดูไหม ดูดิคัสซีใหญ่ใหญ่จริงนะ พื้นสวยนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่แบบ
ราคา 480,000 บาท เป็นราคายางสภาพดีนั่นเองนะคะเราก็เช็คปกติเรานะ
อ๋อ
ตัวหางเราไม่ค่อยได้เก็บอะไรให้เยอะนะคะ ลูกค้าเช็คพวกระบบลม ระบบไฟให้นะคะ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดให้ปกตินั่นแหละ เราพ่นกระทะล้อแต่ถามว่าเนี่ยลูกค้าชอบถามหนูมากเลยว่า พี่ตัวหางอะ อะไรทำช่วงล่างกับอัตราบีให้ด้วยไหมไม่ได้ทำ
<laughs>
บอกตรงนี้เลยนะคะ
นะ
ทางเราไม่ได้ทำเราเก็บเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะคะ
ระบบไฟ ลมพวกนี้เป็นหลักนะพวกอุปกรณ์ที่แตก
ใช่
นะพวกบางคนล้อพวกนี้ทำให้นะครับ
ใช่
นี่
ถ้าลูกค้าออกหางเนี้ยลูกค้าก็ใช้เงินอยู่ประมาณ จริงๆอ่ะเริ่มต้นก็ 80,000 พร้อมประกันได้นะ
80,000พร้อมประกันเฉพาะหางนะ
ใช่ ใช่เฉพาะหาง 80,000 พร้อมประกันได้เลยนะคะ
นะครับ
งวดที่แบบคิดไว้ก็ตกอยู่ประมาณ 48 งวดนะ 12,000
อ๋อนะ12,000 12 สวิตช์ล็อกนะ1 2 3 4 5 6โอ้สั่งต่อพิเศษไหมเนี่ย
สอง สอง ใช่
นะ
หางยาวปะ13ไหม
เหมือนจะเพจบอก13นะ
ใช่แฟนเพจมัน13นะแต่ยังไม่ได้วัด
ใช่แต่ไม่วัดจริงแต่ลองมาเทียบดูกับหางก้างแล้ว12 เมตร 5มันเท่ากันเลยนะ ไม่แน่ใจต้องวัดดูอีกทีเนี่ยส่วนหางก้างมีอยู่3หางนะ
ต้องวัด ใช่
3หาง2ยี่ห้อ เนี่ยอย่างหางนี่ RCK มาใหม่ มาแบบนี้เลยบางคนล้อแตกพวกนี้เดี๋ยวเก็บให้ล้างทำความสะอาดเช็คระบบไฟ
ใช่ค่ะ
ลมนะครับอันนี้ ตั้งไว้เท่าไหร่ของแบมหางนี้ RCK
อ่ะจดไว้อีกใบหนึ่ง
<laughs> จำราคาไม่ได้
จดไว้อีกใบหนึ่ง
อันนี้ก็ทวิตล็อกเท่าไหร่8ทวิตล็อกนะ ทวิตล็อก12 เมตร 5นะครับ นี่ RCK 2022
ได้แต่ว่าราคามันได้ยางใหม่นะ
อ๋อได้ราคายังใหม่นะ
รอหนูแป๊บหนึ่งแต่พี่เดินดูก่อน
ได้นะนี่ นะปีผลิต27 เดือน 8 2022นะครับ สภาพก็โอเคเลยเนี่ย RCK ภาพสวย เดี๋ยวให้แบมเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะพอดีหางเพิ่งมานะครับนี่ RCK สีขาว ส่วน2หางนี้ก็เป็นพนัสนะ นี่พนัสตัวนี้เป็น12ทวิล็อกนะครับดูดิ นี่เป็นรุ่นใหม่แล้วแหละนะครับปี65แผ่นเพจ นี่ปี65นะครับนี่ ขึ้นปี65นี่คือปีผลิตนะ เนี่ยนี่ก็ บรรผลิตกัน65นะครับ สภาพสวยเลยนะ นี่ ทวิล็อกนะครับ รู้สึกว่าจะทำใหม่นะรุ่นใหม่ ดูแข็งแรงดีนะครับ ซุ้มล้อเดิมนะครับ ล้อข้างสวยอยู่ รถน่าจะวิ่งอะไรเปล่า อ๋อโดนยำยางมานะครับลูกค้ายางไม่ครบ ดูสิยางไม่ครบนะ ท้าย มีโดน รอยถอยชนนิดนึงนะครับตัวนี้ นะครับ มีท้าย3ดวง
อ่ะมา
ราคาเท่าไหร่แปม
สำหรับ ราคาหางก้างนะคะ RCK พนัสแล้วก็พนัสนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 430,000 บาท เป็นราคาเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด 12 เส้นด้วยกัน
อ๋อ
นะคะ
430,000เอา430,000ปี65ปี65แล้วก็คันนี้
65 หมดเลย
เฮีย ฮะ
65แผ่นเพจมันเขียน65แต่ว่าหน้าเล่มอาจจะ66ก็ได้
อันนี้ อ๋อนะประมาณนั้นประมาณนี้นะเนี่ยท้ายสวยเลยอันนี้สวยเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ท้ายสวยเลย ที่ยังสวยนะอันนี้ก็12ทวิตล็อก ยางก็โดนยำมาแล้ว อันนี้เรามองข้ามไปเลย
ก็เลยเปลี่ยนยางให้ใหม่
เรา ขายเป็นราคายางใหม่ไปเลย
ใช่
นี่คัสซีสวยไม่แอนนะครับ นี่ยังไม่ล้างกันเนี่ยหางเหลืองยังขาวสวยขนาดนี้ นี่ปี65
อาจจะ66ก็ได้
ไม่ใช่ใช่ใช่นะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
เออใช่
อันนี้ 66
เออ66จริงๆด้วย
อันนี้ 66นะ ภาพสวย มีเลือก3หางตรงนี้3หางก้าง3เพลานะครับส่วนหางก้าง2เพลามีอยู่3หางเหมือนกัน
มีอยู่3หางราคา ก้าง2เพลาเราเปิดเดิมๆราคาเดิมๆอยู่ที่180,000 บาทนะคะราคาไม่แรงเป็นหาง RCK สีออกเขียวๆอ่อนๆเลย นะคะ
ส่วนราคาไอ้พวกลูกค้าว่าสั่งทำสีนู่นนี่นี่เดี๋ยวทำให้ได้
เดี๋ยวมาว่ากัน
ใช่ครับ พวกนั้น3หางนั้นต้องมาบิ้วทำสีใหม่ถึงจะสวยนะ
ใช่ ใช่
ส่วนพวกนี้ก็เปลี่ยนยางเก็บงานหน่อยก็สวยแล้วเนี่ย ทำหางนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลย นะครับ เนี่ยมาให้เลือกจับคู่ได้เลยทั้ง
ใช่
หัวรุ่นไหนลองมาเลือกดู
ก็ตอนนี้หัวที่เราถูกสุดก็จะเป็น Volvo Scania นะคะ 550,000 บาท
อ๋อ ครับ
นะคะเป็นราคาตัดหน้าร้านสดได้ผ่อนได้ทั้งคู่ค่างวดที่คิดไว้อยู่ที่ 13,000 14,000 ไม่เกินนี้นะคะถ้าเป็นตัว
อืม
Scania กับ Volvo ฝั่งนู้นนะ
ครับ
380 แรงค่ะ อ่ะอัปเดตคันนี้หน่อยไหม
ใช่ได้6ล้อเนี่ย6ล้อจิ๋ว นี่คันนี้เราก็เก็บงานเกือบจะเสร็จแล้วแหละเหลือระบบไฟ ใส่ไฟหลังคาพวกไฟท้าย คันนี้ก็ทำสีกระบะใหม่แล้วเปลี่ยนยางเรียบร้อย
ราคา 680,000
ขัดสี ราคาขึ้น30,000
สาม ค่ายาง
ใช่ค่ายาง แต่ราคายังคุยได้นะ
คุยได้คุยได้
เนี่ยรถเท่าไหร่นะ20,000หรือ70,000โลน่า70,000โลเลยคันนี้ เนี่ยนี่ก็ใส่ยางดีสโตนไปทั้งหมด6เส้น ลายสร้อยนะเห็นไหม กระบะทำสีใหม่ทั้งลูกเลย
ใช่ค่ะ
สีสวยแหละนะ
สวยๆเดิม
สภาพก็
สวยๆแหละเราเก็บสีได้สวยงามทุกคัน
ใช่พร้อมใช้
นะคะ
เลยพื้นสวยนะ
ก็ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะถ้า6ล้อจิ๋วตอนนี้เรามี1คันมีคันนี้คันเดียวนะคะราคาเปิดหน้าร้านไว้อยู่ที่ 680,000 บาทเปลี่ยนยางใหม่เก็บสีกระบะให้ใหม่แล้วเรียบร้อยส่วนหัวลากราคาถูกสุดนะคะจะเป็นโซนของ Volvo Scania ฝั่งด้านนู้นเลยรถปี 47 48 49นะคะแล้วก็มี400แรงอยู่1คันตัวนั้นจะอยู่ที่
หน้าบ้าน ไล่เรียกกัน
650,000นะคะ
นะครับฝั่งยุโรปนะดูดิภาพสวยนะครับตัวนี้เป็นปี56ไหมไอ้65นะ
จ้า
65นะ สวิตนะ ใช้กระจกเป็นไฟฟ้าแล้ว มีกล้องหน้า โลโก้60ปี นะครับ ภาพสวย เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวพ่วงแม่ลูกรุ่นกำลังล้าง
ใช่ค่ะ
นะให้ดูเป็นวิกเตอร์38นะครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ เบอร์แปมก็จะเป็นเบอร์ 083 ค่ะ 5954428 นะคะ เบอร์พี่ทิพย์ 094 629 1494 นะคะ ส่วน LINE ID อยากได้รายละเอียดข้อมูลของตัวหางแต่ละหางนะคะ ก็จะเป็น ตัว @187KLMOH นะคะ ฟังไม่ทันเดี๋ยวหนูอ่ะ จะมีข้อความอยู่ใต้คลิปนะ ลูกค้ากดเข้าไปดูได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งค่างวดทั้งรายละเอียดเบอร์โทร
ใช่ค่ะ
ใต้คลิปนะครับได้เลยนะครับ
ใช่ ก็สำหรับคลิปนี้แปมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเชคแชมป์ไว้ด้วยนะคะ และได้ดูคลิปใหม่ๆเรา
นะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ